O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณ 3 ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ท่านดร.อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
แล้วใต้โลกเราเนี่ยมันมีหินอยู่ใช่ไหมมันมีการเคลื่อนที่ เขาบอกว่าแผ่นโลกเคลื่อนที่เท่ากับแผ่นดินไหว ตอนเนี้ย
ด้านหนึ่งจะเคลื่อนที่ขึ้น อีกด้านหนึ่งจะเคลื่อนที่ลง ลักษณะแบบนี้มักก่อให้เกิดสึนามิที่เกิดใต้น้ำ แบบที่สองคือรอยเลื่อนตามแนวระดับ
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนให้เด็กๆทำยังไงลูก ทำท่ามีท่าอะไรบ้างนะ มอง แล้วก็ ทำท่านี้นะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเมื่อแผ่นดินไหวสงบแล้วคุณครูจะบอกให้เด็กๆทำไมนะ อพยพหลังจากอพยพ
<laughs>
C compliance. Compliance.